สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพรปล่อยลูกๆเข้าป่าเข้ารกนะคะ <laughs> ปล่อยตามธรรมชาติค่ะ ค่ะ นอนในป่าเนี่ยค่ะเอาลูกๆมาปล่อย ให้เขาข้ามมาเล่นฝั่งนี้นะคะ ฟ้าฉายอยู่ไหน ค่ะ ปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติของเขา น้าช้าง เล่นค่ะ น้าช้าง น้าช้าง อากาศร้อนมากนะคะ ฝนไม่ตกก็ร้อน ร้อนจังเลยค่ะ บ้านเราร้อนไหมเนาะ เฮถัง ท้องอีกแล้วเหรอเนี่ย ท้องโตจังเลยค่ะ ไม่รู้ท้อง เขาบอกว่าแมว3 เดือนก็ท้องครั้ง 3 เดือนท้องครั้งค่ะ น่าชังเล่นกันนะชอบ มือพรจะสั่นหน่อยนะคะ ฟ้าฉายเขาจะกินหญ้านะคะ เดี๋ยวนี้กินหญ้าเป็น กินอาหารเป็นแล้วก็กินหญ้าค่ะ ถ้าไม่สบายท้องแมวก็จะกินหญ้านะคะ ไปไหนคะ ไปแล้วค่ะ แน่ สองคนนั้นก็ทะเลาะกัน นี่คือยายพรให้เขากินจริงๆนะคะ เลี้ยงเขาจริงๆ แต่เลี้ยงไว้ข้างนอกบ้านนะคะ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติ แล้วข้างในก็มีไต้ฝูค่ะ ที่ยายพรเลี้ยงจริงๆให้อยู่ในบ้านนะคะ ให้เขารู้จักช่วยตัวเองค่ะ เพราะว่า น่าชังนี่น่าเป็นแมวที่ฉลาด แล้วก็เป็นแมวน่าชัง <laughs> เขารู้จักเอาตัวรอดได้ แต่ตัวเล็กเนี่ยไม่รู้จะเอาตัวรอดได้ถึงขนาดไหน อย่าเล่นกับน้องแรงเนาะ เขารักน้องนะคะ วาย แรงจังลูก หนูเล่นกับน้องแรงอย่างนี้ ก็เป็นผู้ชายนะคะ ก็แรงหน่อย น่าชัง เจ้าทำเหมือนเจ้าจื้อหลันอะ จะไปเอาเจ้านี่
ป้าไผ
ใช่ เงี้ยว นู่น น่าชัง ร้องค่ะ ไปอยู่รวมกันลูก แค่นี้นะคะ โอ้ยหน่อย